สีส้มผมฉันเลยใส่สีดำมา
สุดยอดแต่นี่คบกันนานเลยถนนนะ
มันตัดนี่ไงมันตัด สุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องรู้ใจอ่ะ
เราเลยใส่แขนยาวออกมาเลย
นี่เลยไม่ได้ใส่แขนสั้นมาเลย รู้เลยรู้ใจเลย
<laughs> มาเรามาซ้อมกันดีกว่า สมมุติว่า ท่านผู้ชมด้านหน้าเนี่ยเป็นราณีพระคู่มั่นของเราใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวกินไก่ซะนี่
เอ้ย
ยังไม่เที่ยงคืนตกเช้าเลยจะมาฉันอีกแล้ว
เอ้ย รอให้สายันออกก่อนค่อยร้อง
เออ
ไก่อะ
ไก่จ๋า
มา เรามาเรื่องราณีดีกว่า นะ เราเดินเข้าไปเลยนะขนุนเวลาขนุนต้องทำให้เนียนๆนะเหมือนเป็นแขนของเราเลยนะ
ได้
อ่ะให้แบบว่าถ้าโยกก็คือขนุนต้องขึ้นด้วยนะ
โอเคได้เลย คือไปตาม
ใช่ใช่ ประมาณนี้
ได้ เดี๋ยวเขาจะนึกว่าเราเป็นมอญหรือเปล่า
ซ้อมดูไงว่าขนุนพร้อมแค่ไหน
เอาเรา
อ่ะ ไก่ต้มน้ำปลาไหมขนุน ราณีเราสะกิดเรียกเลยราณี ราณีจ๋า อันนี้อะไรอันนี้ทำอะไร
สะกิดไหล่
อ๋อสะกิดไข่ราณีราณี นี่ ราณีไม่หันมา
เอ้า
ราณี อะไรอันนี้ทำอะไร
นี่เริ่มตีแล้ว
แต่ต้องเบาๆนะ
สะกิดไม่หันแล้ว
ให้เขารู้สึก
ต้องเริ่มตีละเผื่อหลังเขาแข็ง
ราณี ราณีก็ยังไม่หันมา ทำยังไงดี
เอาอีลานี้
เอ้ย อันนี้คือทำอะไร
มึง ตบเอาบานเลย
เอ้ย ตบไม่ได้เขาเป็นผู้หญิง
โมโหสิหิวไก่
ยังไม่ได้แต่งงานกันพอดี
โมโหหิว
ไม่ได้ไม่ได้ขนุนอันนี้แค่ซ้อมเฉยๆนะ
ไก่อ่ะ
เดี๋ยวซื้อให้กิน
อาแก
ได้ไหม ราณีใช่ไหมอันนี้ราณีหันหน้ามาปุ๊บ
หันมาแล้ว
ฮะ สวยจังเลยราณี
จะไปไหนล่ะ
คุณเขาไม่ลงสักที
มันเตรียมบึ่งบึ้งแล้วนะ บึ่งบึ้งบึ้งบัวผึ่งอ่ะ
โอ้โห
จะบ่นอีกอ่ะ
อะไรเนี่ย ต้องมาเดาใจตะโพนอีกแล้วเนี่ย แต่ก็ได้จังหวะเป๊ะเลยเอาแบบนี้เลยนะจำต่อไปซ้อมบทมั่งฉันรักเธอเท่าฟ้า
จังหวะเป๊ะอยู่แล้วอ่ะละ ฉัน
ฉัน อะไรอ่ะ
ไง
ฮะ
ฉัน
บทฉันอะไร ต้องกลืนก่อนพูดไม่ได้
เอาน้ำ
ไม่ต้องขนุน
ฮะ
คนละฉันกัน อันนี้ฉันคือฉันตัวเราไม่ใช่ฉันพระสงฆ์ เข้าใจผิดแล้วฉัน
หมายถึงว่าตัวเรา
เอาใหม่ใหม่ใหม่ฉัน รักเธอ อะไรอะไรอะไรเนี่ย
ไง
ทำอะไรอ่ะ
กำลังจะรักเธอ
มันรักขโมยขนุนเราหมายถึงว่ารักรักรอเรือ
อ๋อ อะไรมันรอเรือเนาะ
ฉัน
และ เป็นไงความโลภความโง่นี่มีบางๆกั้นอยู่ ข้างนู้นแบงค์50ข้างนี้แบงค์100อยู่ตรงนี้แท้ๆไม่หยิบ โง่จริงๆสันดาน
ไม่เป็นไรขนุน นะถ้าโง่เยอะก็ค่อยๆใช้ไปทีละนิดทีละนิดนะ
โง่เยอะหลอกตาตูโต
ฉัน ไม่กินแล้ว รักเธอ มาก่อนเลย มารอกันเลย เท่าฟ้า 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 นี่ขนุน บอกเท่าฟ้าชี้ไปร้านไก่ย่างทำไมเนี่ย หิวจริงๆกันน่ะ
จริง
ไม่ชี้ฟ้าไปสิเราบอกรักราณีเขาว่ามันต้องตีสวยๆให้เขาเชื่อว่าเรารักเขาจริงๆขนุนรำแบบนี้เขาจะชอบไหมล่ะ
ไม่รู้
ผมไม่ดีเดี๋ยวทำให้ดู ตั้งใจดูนะ สวยๆมีให้ดูแค่ครั้งเดียว
ฉัน รักเธอฉัน ว้า ฉันตัวเรา
ฉันหิว ฉัน รักเธอนะ
เธอ รักรัก เท่าฟ้า
ดูเท่าฟ้าเนี่ย
เท่าฟ้า
เห็นไหม นี่ฟ้าต้องสวยๆแบบนี้เลย
ฟ้าหรือว่าก้อนเมฆเนี่ย
มันอยู่บนฟ้าเหมือนกัน
ไปเดี๋ยวผมจะไปเตรียมทองพระเจ้าค่ะ
ห้ามลืมทองนะขนุน
ไม่ลืมแน่นอน
สำคัญมากเลยนะ เต้นกันเลย ก่อนพบเรือนี้ ใจ พี่เป็นทุกข์ เกรงชักกระตุก ตาตั้ง บอกเจ้า ขนุน คุณนาง โปรดฟังเราอ้างเอื้อนเอ่ย บอกกัน เจ๋งๆอย่าเกรงใจ กระตุกเมื่อไร ตีเลย
เชิญเสด็จ ล่วงหน้าไปก่อนนะ
ไปขนุนห้ามลืมทองนะ
เอาละครับหลังจากตกลงแล้วทั้งสองก็เดินทางเข้าไปภายในเมือง